แว่นกันแดดนั้นสำคัญไฉนคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack สำหรับคลิปนี้เรามาคุยกันถึงแว่นกันแดดสำหรับนักกีฬาโดยเฉพาะนักกีฬาจักรยานอย่างพวกเราทำไมเราถึงต้องใส่แว่นกันแดดคือเวลาที่เราออกไปปั่นจักรยานสายตาของเราเนี่ยอยู่กลางแจ้งใช่ไหมครับก็คือเราจะได้รับรังสี ยู วี คือจริงๆอ่ะปกติแล้วรังสี ยู วี มันก็มีอยู่ทั่วไปตามปกติแต่เวลาที่เราไปปั่นจักรยานนานๆนะครับก็คือว่ากลางแดดเปรี้ยงๆเนี่ยก็คือรังสี ยู วี ว่ามันก็เยอะใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยก็คือดวงตาของเราเนี่ยถ้าเราได้รับรังสี ยู วี มากเกินไปมันก็จะเป็นผลเสียทำให้เกิดพวกบรรดาโรคต้อต่างๆในตาขึ้นมาได้เพราะนั้นเนี่ยการที่เราใส่แว่นกันแดดที่สามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้นะครับก็จะสามารถช่วยป้องกันโรคต่างๆที่จะเกิดจากรังสี ยู วี กับดวงตาของเราได้นะครับผมอันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับเวลาเราปั่นจักรยานเวลาเราปั่นเร็วๆเนี่ยลมมันก็จะเข้าตานะครับแล้วก็มันจะพาฝุ่นเข้าตาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีแว่นป้องกันมันก็ช่วยป้องกันดวงตาของเราจากฝุ่นต่างๆที่จะเข้ามากระทบกับดวงตาของเรานะครับอันนี้ข้อที่สองนะครับข้อที่สามนะครับเวลาที่เราปั่นนะครับโดยเฉพาะเวลากลางคืนแมลงบางคนคิดเอ้ยกลางคืนไม่เห็นต้องใส่เลยแว่นเว่นอะไรนะครับแมลงนะครับใครที่ปั่นจักรยานกลางคืนน่าจะพอมีประสบการณ์นะครับว่ากลางคืนเนี่ยถ้าเราไม่ใส่แว่นแมลงมันจะเข้าตาเรามันก็ทำให้ตาเราเนี่ยบาดเจ็บขึ้นมาได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราปั่นจักรยานเราก็ควรที่จะใส่แว่นตาเพื่อป้องกันโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะเห็นนะครับว่าผมได้มีแว่นตาอันใหม่แว่นอันนี้คือแว่น LIGHTPRO นะครับรุ่น แอล พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สีนีออนกรีนทาง LIGHTPRO เนี่ยส่งมาให้ผมเนี่ยได้ทดลองใช้จริงๆแล้วนะครับถ้าใครได้ติดตามคลิปผมมาตลอดนะครับก็จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าเวลาที่ผมออกไปปั่นจักรยานเนี่ยผมก็มักจะใส่แว่นตาของ LIGHTPRO อยู่เสมอนะครับอันนั้นนะผมซื้อเองนะครับแล้วก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับใช้มาหลายปีจนเกิดความประทับใจนะครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยทาง LIGHTPRO ติดต่อมาผมก็เลยยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ว่าจะทดลองใช้เจ้ารุ่นนี้ให้นะครับโอเคสิ่งที่เขาส่งมาให้ผมมันก็จะอยู่ในกล่องหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็คืออยู่ในกล่อง มีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างในกล่องเนี่ยก็คือมีเลนส์นะครับรวมเจ้าเลนส์ที่ติดกับเจ้าตัวกรอบแว่นเนี่ยมีด้วยกันห้าเลนส์ด้วยกันนะครับแล้วก็มีทั้งสายคล้องแว่นนะครับมีทั้งแบบสายรัดแว่นและสายคล้องคอนะครับก็คือว่าครบนะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่มีปัญหาทางสายตานะครับเราสามารถตัดเลนส์นะครับตัดเลนส์สายตาเนี่ยใส่เจ้ากรอบขาวๆนี้ได้อีกทำให้เราเนี่ยสามารถปั่นจักรยานโดยที่ยังใส่แว่นกันแดดและมีเลนส์สายตาด้วยอันนี้ก็เรียกว่าครบนะครับแล้วก็มาพร้อมกับนะครับมาพร้อมกับถุงนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์นะครับคราวนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าเลนส์ที่เขาให้มามีอะไรบ้างครับแน่นอนครับเลนส์ตัวนี้นะครับที่ว่าติดมากับกรอบแว่นเลยเขาเรียกว่าเป็นเลนส์โพลาไรซ์เลนส์โพลาไรซ์เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่าสามารถ ตัดแสงสะท้อนได้นะครับ เวลาที่เราออกแดดจ้าๆนะครับ แล้วก็มีแสงสะท้อนจากรถยนต์จากอะไร ตัวเจ้าเลนส์ตัวนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถมองสิ่งต่างๆกลางแดดเปรี้ยงๆเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ลดแสงสะท้อนนะครับ ซึ่งนะครับเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราอยากรู้ว่าเลนส์อันไหนเนี่ยมันเป็นเลนส์ polarize นะครับ เขาก็เลยแถมเจ้าตัวแผ่นทดสอบมาให้ด้วยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือว่าเป็นรูปคนตกปลานะครับ คือถ้าเราใส่เลนส์ polarize นะครับ เวลาเรามองไปที่เจ้าแผ่นทดสอบเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่า เอ้ย มันมีปลานะครับ คนตกปลาเขาได้ปลานะครับ แต่ถ้าเป็นเลนส์ธรรมดาเนี่ย เราจะไม่เห็นรูปปลา เป็นการทดสอบแบบง่ายๆนะครับ และเลนส์ต่อมาที่เขาให้มาก็จะเป็นเลนส์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลนส์ออกสีน้ำตาล ก็คือว่าเราเอาไว้ใช้ในเวลาที่แบบว่าแดดไม่จ้ามากนะครับ อ่า แต่อันนี้ไม่ใช่ polarize แล้วนะครับ polarize มีอยู่เลนส์เดียว อ่า อันนี้นะครับเขาเรียกเป็นเลนส์ประหลอดนะครับ เลนส์ประหลอดสีรุ้งสำหรับคนที่แบบว่าชอบออกแนวสปอร์ตจับๆนะครับ แล้วก็ทำให้คนเนี่ยมองไม่เห็นดวงตาของเรานะครับ ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นบุคคลลึกลับนะครับ เจ้าเลนส์ เจ้าเลนส์สปอร์ตสีรุ้งนี้นะครับ ก็คือว่าเขาจะมีด้านขอบของขอบบนของเลนส์เนี่ยจะมีรูๆไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าปัญหาของนักปั่นนะครับ เวลาที่เราปั่นเวลาอย่างเช่นพวกหน้าฝนหรือว่าหน้าที่แบบว่ามีความชื้นสูงๆนะครับ มันจะเกิดฝ้าเกิดขึ้นที่เลนส์นะครับ เวลาที่เลนส์เนี่ยมีรูๆนะครับ มันก็จะทำให้ระบายเรื่องความชื้นออกจากเลนส์นะครับ ทำให้ลดการเกิดฝ้าที่เลนส์ได้นะครับ ซึ่งเลนส์ประหลอดสีรุ้งนี้มี แล้วก็ยังมีนะครับเป็นเลนส์แบบใสนะครับ เลนส์แบบใสเราใช้ตอนไหนครับ เราก็ใช้ในตอนเวลากลางคืนนั่นเองครับ หรือว่าบางคนนะครับออกไปปั่นเนี่ยเวลาแบบเย็นๆใกล้มืดแล้วนะครับ ก็คือว่าไม่จำเป็นต้องตัดแสงแต่นะครับ เราก็ยังต้องกันลมกันแมลงอยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเลนส์แบบใสก็เป็นคำตอบสำหรับคุณได้ แล้วก็นะครับบางท่านออกปั่นพลบค่ำนะครับ บางท่านเนี่ยอยากจะได้แบบว่าได้แสงสว่างมากๆนะครับ ก็มีแบบเป็นเลนส์สีเหลืองอีกนะครับ อ่า เลนส์สีเหลืองมีรูๆอีกเช่นกันนะครับ ก็คือสามารถลดการเกิดฝ้าในเวลาอากาศชื้นๆได้นะครับ ก็คือตัวนี้ก็เอาไว้ใส่กลางคืนได้เช่นกันนะครับ ก็คือช่วยให้เรามองเห็นได้ชัดขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มแสงให้เราเนี่ยสามารถเห็นอะไรได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และสำหรับเพื่อนๆนะครับ บางท่านนะครับ ออกปั่นเวลาช่วงเช้ามืดนะครับ ต่อไปจนถึงช่วงเช้านะครับ อันนี้จากประสบการณ์ของผมเองนะครับ ก็คือว่าถ้าเราออกช่วงเวลานี้นะครับ ควรจะหาเลนส์ photo มาใช้ ก็คือเป็นเลนส์ปรับแสงอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่เราออกไปเช้ามืดนะครับ เลนส์มันก็ยังแบบว่าไม่เข้มมาก พอแดดเริ่มจ้าเริ่มจ้า มันก็จะปรับตัวเองให้เข้มขึ้นเข้มขึ้นตามสภาพของแสงที่เปลี่ยนไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องเรียกว่ามานั่งเปลี่ยนเลนส์ให้เสียเวลานะครับ ก็คือสามารถปั่นรวดเดียวจบนะครับ ช่วงเย็นก็เช่นกันนะครับ ตอนแรกมันเข้มนะครับ พอมืดลงมืดลงนะครับ เจ้าเลนส์นี้มันก็สว่างขึ้นสว่างขึ้น ทำให้การปั่นจักรยานของเราเนี่ยราบรื่น เราสามารถซื้อเจ้าตัวเลนส์ photo นี้เพิ่มได้นะครับ ถ้าซื้อพร้อมกับเป็นชุดกับเจ้าตัวแว่น แอล พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาคิด ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้ามาซื้อทีหลังนะครับเขาคิด หกร้อย บาทนะครับ เพราะว่ามีค่าขนส่งนะครับผม ก็คือเวลาที่ ผมใช้นะครับแม้กระทั่งเจ้าตัวที่ผมใส่อยู่นะครับทุกวันนี้ผมยังใช้เลนส์ไม่หมดเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าผมเวลาใช้นะครับก็คือว่าพอเลนส์อันหนึ่งนะครับก็คือหมดสภาพไปผมก็เรียกว่าเอาอีกอันนึงมาเปลี่ยนนะครับอีกอันนึงมาเปลี่ยนเนี่ยโอ้โหใช้กัน เป็นปีนะครับเป็นปีกว่าที่ว่ามันจะหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งชุดเนี่ยครับ ใช้ทีหลายปีหลายๆท่านก็สงสัยนะครับเอ๊ะแล้วเวลาที่เราไปซื้อพวกแว่นตายี่ห้อแพงๆมาใส่ดีไหมดีอยู่แล้วครับของเขาดีอยู่แล้วนะครับแต่นะครับสำหรับส่วนตัวผมเองนะครับก็คือว่าเวลาที่ผมออกไปปั่นจักรยานนะครับมันเป็นแบบว่าใช้งานเยอะนะครับสมบุกสมบันนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมเสียดายครับเวลาที่แบบว่าเอาแบบแว่นแพงๆออกไปปั่นนะครับเพราะว่าเราใช้เยอะใช้บ่อยนะครับเพราะว่าเวลาใช้ไปนะครับพวกเลนส์แว่นพวกนี้ครับใช้ใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะลอกนะครับอ่ามันเป็นเรื่องเรื่องปกติธรรมดานะครับของการใช้งานนะครับมันก็จะต้องมีการเสื่อมสภาพตามกาลเวลานะครับแต่คราวนี้เนี่ยเวลาของแพงๆมันลอกครับผมก็เสียดายนะครับอ่าเพราะว่าเงินทองของมีค่านะครับสำหรับผมเองนะครับอ่าเพราะนั้นเนี่ยผมซื้อชุดเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเรียกว่าโอ้โหใช้จนลืมนะครับใช้จนลืมไปแล้วนะครับว่าเนี่ยผมซื้อมากี่บาท <laughs> จนจนผมต้องถาม LIGHTPRO เนี่ยคุณขายเท่าไหร่แล้วผมจำไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าซื้อมานานนะเพราะนั้นเนี่ยเรียกว่าคุ้มแสนคุ้มถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับเจ้าตัวแว่น LIGHTPRO นะครับสามารถติดต่อได้ที่ Facebook แว่น LIGHTPRO ได้โดยตรงเลยนะครับผมและก็รายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับการใช้งานของแว่นรุ่นนี้นะครับผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับตรงนี้นะครับสามารถเข้าไปคลิกดูเพิ่มเติมได้นะครับมีทั้งวิธีการเปลี่ยนสายนะครับวิธีการคล้องสายวิธีการใช้งานนะครับเขาอธิบายไว้ละเอียดอยู่แล้วนะครับสามารถคลิกเข้าไปดูได้สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับและถ้าเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack นะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆก็จะได้ติดตามกันได้อย่างทันทีสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ